สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับช่อง Annie Annie ก็เป็น EP แรก EP ที่ 1 ที่จะมาเล่าประสบการณ์ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของอะไรดีนะ ของสิ่งที่อยู่รอบตัวแอนกันละกัน เรื่องแรกที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ จะมาให้ ข้อมูลจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เอ๊ะเพื่อนๆอยากได้โซฟาจะเลือกโซฟาแบบไหน จะเลือกหนังโซฟาแบบไหนดีมีเพื่อนๆหลายคนที่ อยากจะได้โซฟาแล้วก็ทักเข้ามาถามแล้วแอนก็อธิบายให้ฟังว่าทางร้านเราเนี่ยมีหนังชนิดนี้นะชนิดนี้นะแต่ว่าเพื่อนๆก็ตัดสินใจไม่ได้ว่า หนังแบบไหนที่จะ ดีหรือว่าจะเหมาะกับตัวของ ทุกๆคนของเพื่อนๆนั่นเองวันนี้ก็จะมาแนะนำแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า หนังแต่ละชนิดมันแตกต่างมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอย่างไรบ้างเรามาเริ่มกันเลยชนิดแรกเลยก็คือหนัง PU นั่นเองหนัง PU นะคะเป็นหนังที่มีมาตั้งแต่เนิ่นนานหนัง PU เนี่ยเป็นหนังที่เขาทำมาให้คล้ายกับหนังจริงหนังแท้มากๆเลยหนังแท้เนี่ยต้องไปฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะต้องไปทำลายชีวิตหนึ่งชีวิตเลยมันบาปไม่ดีไม่ดีเขาก็เลยพัฒนามาให้เป็นหนัง PU ที่แบบเขาทำมาให้มันคล้ายกับหนังจริงๆเลยข้อดีของเขาก็คือจะทำความสะอาดง่ายมากเลยค่ะไม่ว่าเราจะทำคราบทำกาแฟหกทำอาหารหกถ้าบ้านเรามีเด็กเล็กอย่างเงี้ยเขาก็จะกินขนมกินอะไรหกใช่ไหมคะพอหกลงไปแล้วก็สามารถเช็ดทำความสะอาดแล้วก็สามารถทำให้โซฟาของเราเนี่ยใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ตลอดเวลายิ่งเช็ดก็ยิ่งเงาสวยตลอดเวลาเลยค่ะนี่คือข้อดีของเขานั่นเองแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ มันจะไม่เหมาะกับอากาศบ้านเราเลยนะสิถ้าหากว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้ติดแอร์หรือว่าถ้าโซฟาของเราเนี่ยเอาไปตั้งไว้ตรงที่อากาศค่อนข้างร้อนก็จะไม่เหมาะเลยเพราะว่าหนังเนี่ย เท่าที่รู้ๆกันเลยก็คือมันทำให้ ร้อนเวลาเรานั่งไปนานๆถ้าเราจะนั่งดูทีวีนานๆไปเนี่ยหลังเราก็จะชิดกับ หนังใช่ไหมคะมันก็จะทำให้มีเหงื่อออกมันร้อนค่อนข้างที่จะไม่โอเคกับอากาศบ้านเราเลยซึ่งอากาศบ้านเราเนี่ยก็มี2ฤดูอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือมีอากาศร้อนและ อย่างที่2ก็คือฤดูร้อนมากนั่นเองก็ลองเอาไป คิดดูแล้วกันเนาะ อย่างที่2เลย ที่มีอยู่ในร้านเราก็คือ หนังช้างPU หนังช้างสิ่งที่2เลยก็ หนังช้างก็พัฒนามาจากหนัง PU นี่แหละ มันก็จะมีความทำให้แบบ ดูง่ายๆเลยคิดง่ายก็เลยก็คือมันจะเหมือนกับหนังช้างมากๆ มันจะมี texture ของมันก็คือมีลวดลายที่มันเหมือนกับหนังช้าง เวลาผิวสัมผัสเราก็เหมือนกับ มันก็จะมีเรียบเกินไปอะค่ะ แต่ว่ามันสวยนะ ดูแบบคลาสสิกดูแบบ มีสไตล์ของเขาน่ะ มันไม่ได้เรียบเกินไปอ่ะ มันทำให้มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับหนังช้างแล้วมันก็หนา มีความหนามากกว่าหนัง PU ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นมา ข้อดีของเขาก็เหมือนกันเลยค่ะ ทำความสะอาดง่ายมาก หากเราทำน้ำทำอะไรหกลงไปเนี่ย เช็ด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 ทำความสะอาดก็คือมันก็จะเงาขึ้นมาทันทีเลย หนัง PU เนี่ยมันจะไม่มีความชัดเท่ากับ หนังช้าง มันจะไม่มีความชัดเท่ากับหนัง PU เท่าไหร่ก็คือหนัง PU มันจะเงาขึ้นมาเลย แต่หนังช้างมันก็จะมีลวดลาย มันจะมีลวดลายก็คือสีมันก็จะ drop ลงมาจากหนัง PU นิดนึง แต่มันก็จะมีเสน่ห์ของมันนะคะ ผิวสัมผัสมันก็จะนุ่มกว่าหนัง PU ด้วยแล้ว คุณสมบัติของมันก็คล้ายๆกันเลยค่ะ มีข้อดีข้อเสียคล้ายๆกันเลยก็คือทำความสะอาดง่ายแล้วก็ มันก็ไม่เหมาะกับบ้านที่แบบค่อนข้างที่จะอากาศร้อน แต่ถ้าบ้านเราติดแอร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ สบายมากเลย ตัวที่ 3 ของที่ร้านเรานะคะ ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมารู้จักเลยก็คือ หนังผ้าหนังฮอลแลนด์ หนังฮอลแลนด์แนะนำเลยค่ะ ข้อดีเพียบ เป็นสินค้าที่แบบขายดีมากๆ หนังฮอลแลนด์เหมาะสำหรับใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ใครที่ชอบใครที่เป็นทาสแมวเนี่ย แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆแอนแนะนำเลยใครที่เป็นทาสแมวเนี่ย ด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ย มันจะป้องกันคราบได้ดีแล้วก็ เวลาน้องแมวของเราเนี่ยเขาจะหมั่นเคี้ยวเขาจะมันชอบข่วนข่วนข่วนโซฟาของเราใช่ไหม อันเนี้ยหนังฮอลแลนด์เนี่ยเขาจะมีความหนาเป็นพิเศษเลย แล้วเขาก็จะมีรูระบายที่ค่อนข้างดีอะค่ะ ถ้าเป็นหนัง PU ธรรมดาเวลาแมวมาข่วนก็จะเป็นรอยก็จะทำให้ขาดง่าย แต่ว่าหนังฮอลแลนด์เนี่ยพิเศษเลยทุกคนถ้าใครที่เป็นทาสแมวเนี่ย ขาดยากมาก ไม่มีปัญหาต่อน้องแมวของเราเลยค่ะ แนะนำเลย ป้องกันฝุ่นได้ดี ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ยอด เวลาเราทำน้ำหกหรือว่าทำกาแฟทำอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้ซึมเร็วขนาดนั้นค่ะ เราก็สามารถเช็ดออกแล้วก็ทำความสะอาดได้ มันจะเป็นกึ่งกึ่งของลูกครึ่ง พูดง่ายๆ มันจะคล้ายๆกับลูกครึ่งของหนัง แล้วก็กึ่งหนึ่งจะเป็นหนัง กึ่งหนึ่งจะเป็นค่อนข้างจะเป็นกำมะหยี่ แต่ก็ไม่ได้ผิวสากนะคะ ต้องบอกเลยว่าฮอลแลนด์เนี่ย ผิวสัมผัสเขาจะนุ่ มมาก หนา น่าใช้มากเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกสภาพอากาศเลยค่ะ ไม่ร้อนเกินไป ถ้าบ้านเราไม่ได้ติดแอร์เนี่ยก็สามารถ ซักไปได้เลยค่ะ ต่อไป หนังชนิดที่ 4 แล้ว นั่นก็คือหนังไหม หลายๆคนที่ แอนแนะนำไปบอกว่ามีหนังชนิดนี้นะ หนังชนิดนี้นะ หนังไหมทุกคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้อะไร เป็นไปได้ยังไง หนังไหมมันคืออะไร ก็จะมีคนทักมาบอกกับแอนว่าแอนพูดผิดหรือเปล่า ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เลยค่ะ มันมีจริงๆ มันคือหนังไหม คุณสมบัติของเขาให้ทุกคนคิดง่ายๆเลย เหมือนกับว่าเราเอาผ้าไหมของคุณแม่ ผ้าไหมที่มีความเงา ที่มีความโดดเด่น ที่สวย เอาผ้าไหมมาทำ คลุมเป็นโซฟา นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นแบบนั้นเลย ทุกคน เหมือนเอาผ้าไหมมาคลุมโซฟา มันจะมีความเงา มันจะมีความเด่น มันจะสวย <laughs> จริงๆ เสียงเด็กจามด้วย มีเสียงเด็กจาม เรียวมากเลยค่ะ เรียวมากเลย นี่เป็น EP 1 อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะเนาะ มันเป็นสิ่งที่เรากำลังหัดทำแล้วก็หัดเรียนรู้อยู่ อ่ะ กลับวกเข้ามาที่หนังไหมของเราเหมือนเดิม ก็คือผิวสัมผัสเราก็เหมือนกับเอาผ้าไหมของคุณแม่เนี่ยมาทำเป็นผ้าไหม แต่ว่ามันก็จะมาอะแดปรวมเข้ากับหนัง ก็จะมีความเป็นหนังด้วย แล้วก็เป็นความเป็นผ้าไหมด้วย ก็จะมีลายเส้นอะไรที่มันดูคล้ายๆผ้าไหม พูดง่ายๆเลยเหมือนมีผ้าไหมมาคลุมบน โซฟาของเรา สวยแล้วทำความสะอาดง่ายเหมือนหนังเลยค่ะ มีน้ำหกมีอะไรมันก็ไม่ได้ซึมซับทันที เอาผ้ามาเช็ดอะไรออกก็ ทำความสะอาดง่าย อันนี้ก็แนะนำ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  แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือ ประเภทผ้า ผ้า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  เหมือนที่อยู่บ้านแอนนี่เอง อันนี้เขาเรียกว่าลายหลุยเป็นผ้า แล้วก็จะมี ผ้าแล้วก็จะมีผ้ากำมะหยี่ คุณสมบัติของเขาเลยเหมาะกับอากาศบ้านเรา มาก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  ด้วยความที่เขาระบายอากาศได้ดี เขาก็เป็นผ้านั่นเองค่ะ ไม่ร้อน เวลาเรานอนเราจะรู้สึกผิวสัมผัสแบบเย็น ไม่ได้มีเหงื่อ ไม่ได้อะไรนอนได้ทั้งวัน ห้องไม่ได้ติดแอร์ ก็ดีนะ ก็ดี ก็ดี แต่ว่ามันจะมีข้อเสีย ของพวกผ้าแล้วก็กำมะหยี่เนี่ย กำมะหยี่ก็ค่อนข้างที่จะ เก็บฝุ่น ถ้าบ้านเราไม่ได้เป็นพื้นที่ปิด ไม่ได้ติดแอร์ไม่ได้เป็นห้องปิดอย่างเงี้ยก็คือฝุ่นก็จะมาอยู่เต็มเลยค่ะทุกคน ข้อเสียของเขาก็คือเราต้องหมั่นทำความสะอาดมากๆดูดฝุ่นค่ะดูดฝุ่น 2-3 วันดูดครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้ามีฝุ่นเนาะมันก็จะเป็นที่กักเก็บของเชื้อแบคทีเรียอะไรอย่างนี้มีฝุ่นหนึ่งล่ะหรือก็เวลาทำความสะอาดก็คือเวลา อย่างที่บ้านเนี่ยก็จะมีน้องใช่ไหมน้องชอบจะทำนมหกอะไรอย่างเงี้ยทำน้ำหกใส่ทำนมหกใส่ รีบเลยค่ะต้องรีบเช็ดออกเพราะว่ามันซึมซับง่ายมากถ้ามันซึมลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดรอยเปื้อนแล้วก็เกิดเชื้อราตามมาอีกทีนึงก็คือถ้าบ้านไหนไม่มีเด็กไม่มีอะไรหรือว่าเป็นพื้นที่ปิดเนี่ยก็เหมาะมากเลยค่ะเพราะว่ามันระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็มีหลากหลายให้เลือกนี่แหละค่ะสิ่งสุดท้ายสีสุดท้ายเลยก็คือผ้าธรรมดาหรือว่าหนังกำมะหยี่นั่นเองอันนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยทั้ง5ชนิดก็มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าทุกคนนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า มันต้องทำความสะอาดยากอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ขึ้นกับความชอบของเราว่าเราอยากได้อะไร ก็คือที่ร้านจัดให้ได้หมดเลยขอแค่สั่งมาเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นหนังพิวหนังฮอนแลนด์หนังช้างหนังไหมก็มันก็ขายได้ทั้งหมดนั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราว่าเราจะใช้แบบไหนสิ่งไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราเหมาะกับบ้านของเรา แล้วก็ฝากให้ทุกคนว่าซื้อทั้งทีเนี่ยก็อยากให้ซื้อให้มันคุ้ม แล้วก็ลองฟังดูอันไหนที่มันจะใช้ได้นานอันไหนที่มันเหมาะกับ เราที่สุดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานำมาฝากใน EP นี้เป็น EP แรกเลยที่เรามาพบกันเนาะก็ อยากจะบอกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอาจจะเยอะพอสมควรก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยติติงกันเข้ามาได้เลยพร้อมรับฟังทุกคำพูดเลยค่ะแล้วก็จะนำไปพัฒนา ให้เพจแล้วก็ให้ช่องของเราดีๆขึ้นไปเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็หวังว่าสิ่งที่พูดมาจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อุตส่าห์มานั่งฟังแอนในวันนี้สวัสดีค่ะ